ลำดับแรกสุดเลยนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่ขั้นตอนของการเขียนโค้ดเนี่ยครับ เราจะมาทำความรู้จักกับ .NET Core ก่อนนะครับ คืออะไร สำหรับโปรแกรมเมอร์สาย .NET เดิมเนี่ย เราจะเขียนโปรแกรมบนแพลตฟอร์มที่เรียกว่า .NET Framework ครับผม เราเขียนมาตั้งแต่ในยุคของปี สองพันสอง แล้วนะครับ ตอนนั้นนะครับ เวลาที่เราจะเขียน .NET Framework เนี่ยครับ เราต้องลงโปรแกรมที่ชื่อว่า Visual Studio แล้วเราก็เขียนโปรแกรมด้วยภาษา C Sharp กับ วี บี ครับ ซึ่งตอนนั้นนะฮะ โปรแกรมเมอร์สาย .NET เนี่ย เขาจะพัฒนาโปรเจกต์ต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Windows หรือเว็บเนี่ยบน Windows เท่านั้น แล้วก็รันด้วย .NET Framework มาโดยตลอด พอมาในปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ย Microsoft สร้าง .NET อีกตัวหนึ่งขึ้นมาเรียกว่า .NET Core ครับ ความแตกต่างลำดับแรกเลยที่เห็นได้ชัดเจนมากก็คือโปรแกรมเมอร์ .NET เนี่ย ไม่จำเป็นต้องเขียนโปรแกรมบน Windows อีกต่อไปนะ แต่เขียนบน macOS ก็ได้ เขียนบน Linux ได้ พื้นที่สองแห่งเนี้ยมันเป็นพื้นที่ใหม่ของโปรแกรมเมอร์สาย .NET นะ นั่นหมายความว่าโลกของ .NET เนี่ยกว้างมากขึ้น Microsoft ทำให้ .NET Core เนี่ยเป็นลักษณะของ Open Source หรือเปิดเผย Source Code แล้วก็ทำงานในรูปแบบของ Cross Platform ครับ ซึ่งถ้าเราอยู่บน Windows เดิมเนี่ย เราจะมีทางเลือกเนี่ยสองทางครับผม ทางเลือกแรกเลยก็คือใช้โปรแกรม Visual Studio เหมือนเดิมเป๊ะเลยครับ อีกทางเลือกหนึ่งซึ่งเป็นทางเลือกใหม่ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือใช้ Editor ที่ชื่อว่า Visual Studio Code ร่วมกับการลง .NET Core เอส ดี เค ครับ ซึ่งเป็นวิธีใหม่ที่ถูกเพิ่มขึ้นมานะครับ ต่อมาครับที่แพลตฟอร์มของ macOS บ้าง macOS เนี่ยก็จะขยับเข้ามาใกล้เคียงกับโลกของ Windows มากที่สุดก็คือมี สอง ทางเลือกครับ ทางเลือกแรกก็คือลงโปรแกรม Visual Studio for macOS นี่คือทางเลือกแรกนะ ทางเลือกที่ สอง ก็คือลง Editor ที่ชื่อว่า Visual Studio Code บวกกับลง .NET Core เอส ดี เค ครับ แพลตฟอร์มสุดท้ายครับก็คือ Linux เนี่ยเรายังคงมีทางเลือกเดียวนะ ณ ปัจจุบันเนี่ยครับมีแค่ทางเลือกเดียวนะก็คือลงโปรแกรม Visual Studio Code บวก .NET Core เอส ดี เค ครับ นั่นหมายความว่าโปรแกรมเมอร์สาย .NET เนี่ยตอนนี้โลกกว้างขึ้นนะ เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับว่าโปรแกรมเมอร์สาย .NET เนี่ยเราสามารถทำงานได้ครบทั้ง สาม แพลตฟอร์มแล้วสำหรับการสร้างโปรเจกต์ในยุคของ .NET Core เนี่ยครับเราสามารถแบ่งออกได้ สอง วิธีนะครับ วิธีแรกเลยเนี่ยก็คือเป็นวิธีดั้งเดิมที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีบน .NET Framework เดิมครับก็คือการเลือกเทมเพลตจากโปรแกรมของ Visual Studio ครับ ซึ่งก็จะมีเทมเพลตประเภทต่างๆ ให้นักพัฒนาเลือกนะ เราต้องการสร้างโปรเจกต์ไหนเราก็เลือกเทมเพลตประเภทนั้น แล้วก็คลิกเลือกแล้วก็ next ไปเรื่อยๆจนกว่าเราได้โปรเจกต์เริ่มต้นมา สำหรับอีกวิธีหนึ่งเนี่ยมันเกิดขึ้นมาในยุคหลังๆนี่นะครับก็คือเป็น skill ที่โปรแกรมเมอร์ในยุคปัจจุบันเนี่ยต้องทำเป็นแล้วนะ ก็คือการใช้งาน Editor ที่ชื่อว่า Visual Studio Code ครับบวกกับการลง .NET Core เอส ดี เค เนี่ย ใน .NET Core เอส ดี เค เนี่ยมันจะมีคำสั่งส่วนหนึ่งเนี่ยที่ถูกเพิ่มขึ้นมาเนี่ยเป็นคำสั่งที่ไว้ใช้สำหรับที่นักพัฒนาเนี่ยป้อนคำสั่งผ่านทาง Command Prompt เนี่ยแล้วสร้างโปรเจกต์ .NET Core ขึ้นมาเลยนะ เป็นวิธีที่ผมต้องบอกว่าเป็นทักษะของโปรแกรมเมอร์ในยุคปัจจุบันที่ต้องทำให้เป็นนะครับสำหรับประเภทโปรเจกต์บน .NET ที่นักพัฒนาสามารถสร้างได้เนี่ย ผมแบ่งออกเป็น สอง ช่วงเวลานะ ในช่วงเวลาเริ่มต้นแรก ๆ เลยเนี่ย .NET Core เวอร์ชัน หนึ่งจุด เอ็กซ์ กับ สองจุด เอ็กซ์ เนี่ยครับ นักพัฒนาสามารถสร้างโปรเจกต์ได้เพียงประเภทเดียวเท่านั้นนะครับ ก็คือโปรเจกต์ประเภทเว็บแอปพลิเคชันครับ มีชื่อเรียกว่า เอ เอส พี ดอท เน็ต Core ตอนนี้ .NET Core เนี่ยถูกพัฒนามาถึงเวอร์ชันสาม แล้วเนี่ย โปรเจกต์เว็บแอปเดิมเนี่ยยังใช้งานได้ตามปกตินะ รันบน runtime ที่ชื่อว่า เอ เอส พี ดอท เน็ต Core Runtime สำหรับโปรเจกต์ประเภทใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามาใน .NET Core เวอร์ชันสาม เนี่ยก็คือโปรเจกต์ประเภท Desktop Application Output ของโปรเจกต์ประเภทนี้ก็คือเราจะได้ไฟล์นามสกุลจุด exe กับจุด msi ครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่เราดับเบิลคลิกติดตั้งบน Windows ของเรานั่นเองครับสำหรับโปรเจกต์ประเภท Desktop Application เนี่ยมี สอง แบบนะ ก็คือ Windows Form Application กับ ดับเบิลยู พี เอฟ Application โปรเจกต์ Desktop เนี่ยครับ มันจะรันบน Runtime ที่ชื่อว่า .NET Core Windows Desktop Runtime ครับ คราวนี้ครับเราจะมาลองดูว่าทิศทางของ .NET ต่อไปในอนาคตเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมจะขอเท้าความเล็กน้อยก่อนนะ ก็คือเดิมทีเดียวครับโปรแกรมเมอร์สาย .NET เนี่ยครับเขาทำงานอยู่บน .NET Framework นะ ซึ่งก็มาตั้งแต่เวอร์ชันหนึ่ง สอง สาม สี่ ไล่มาเลยนะครับ ในขณะที่ทำคอร์สนี้อยู่เนี่ยครับ Microsoft ออก .NET Framework เวอร์ชัน สี่จุดแปด ออกมา .NET Framework เนี่ยครับทำงานอยู่บน Windows นะ ผมเรียกว่าเป็นพี่ก็แล้วกัน ต่อมาครับ Microsoft เนี่ยเขาออก .NET Core มา ซึ่งในปัจจุบันนี้ก็คือเวอร์ชันสาม .NET Core เนี่ยเป็นน้องกันละกัน มีความแตกต่างจากพี่ตรงที่ว่าสามารถทำได้บน Windows ก็ได้ Mac โอ เอส ก็ได้ Linux ก็ได้ หรือที่เราเรียกกันว่า Cross Platform อะครับ พี่น้องคู่นี้เขามีอะไรบางอย่างเนี่ยที่เหมือนกันนะ แล้วก็มีอะไรเนี่ยบางอย่างเนี่ยแตกต่างกัน คราวนี้ขอให้คุณนึกถึงความเป็นจริงอะครับ สมมติว่าคุณเป็นโปรแกรมเมอร์ .NET เดิมเลยนะ เวลาที่คุณอยู่กับ .NET Framework มาเนี่ย แล้วมันมีสิ่งใหม่เข้ามาก็คือ .NET Core เนี่ย คุณแยกแยะได้สบายๆเลยนะ เพราะว่าเราคุ้นเคยกันอยู่ แต่ขอให้คุณนึกถึงความเป็นจริงตรงที่ว่า ถ้าเป็นโปรแกรมเมอร์มือใหม่อะครับ แล้วเขาเข้ามาในโลกของ .NET เขาพบว่า .NET เนี่ยมันมีพื้นที่อยู่ สอง พื้นที่นะ ก็คือ .NET Framework กับ .NET Core เนี่ย ไอ้แบบนี้มันไม่ดีนะ เพราะว่ามันมีงานบางส่วนเนี่ยที่เหมือนกัน แล้วก็แตกต่างกันซ้ำซ้อนกันอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งมันเป็นวิธีการที่ไม่ดีนะ Microsoft เขาก็เลยกำหนดทิศทางใหม่มาว่า นับจากนี้เป็นต้นไปเนี่ย Microsoft ต้องการรวม .NET Framework กับ .NET Core เนี่ยให้เป็นหนึ่งเดียว และตั้งชื่อว่า .NET ห้า ครับ ลองดูดีๆนะครับคำว่า .NET ห้า เนี่ยไม่มีคำว่า Core คอนเซปต์หลักแรก ๆ เลยที่ Microsoft บอกมาก็คือ .NET ห้า เนี่ยจะเป็นการรวมฟีเจอร์ของ .NET Framework และ .NET Core เข้าด้วยกัน และทำงาน cross platform ครับ ก็คือบน Windows Mac โอ เอส และก็ Linux ซึ่งในภายภาคหน้าเนี่ยผมก็ไม่ทราบนะจะเป็นอย่างไร แต่ Microsoft บอกว่า .NET ห้า เนี่ยจะเป็นเวอร์ชันแรกที่รวม .NET Framework สอง ตัวนี้เข้าด้วยกัน แล้วก็จะไล่เวอร์ชันไปเรื่อยๆ คือ .NET ห้า .NET หก ไปเรื่อยๆ นี่คือทิศทางของ .NET ครับ ในช่วงรอยต่อหรือว่าช่วงเปลี่ยนผ่านจาก .NET Framework เดิมไปสู่ .NET Core เนี่ยครับ เราจะมาโฟกัสที่ภาษา C Sharp นิดหน่อยครับผม เดิมทีเดียวเนี่ยครับ ตัว .NET Framework เนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาและรันได้เพียงบน Windows นะครับ ซึ่งพัฒนามาถึงเวอร์ชัน สี่จุดเจ็ด สี่จุดแปด ต่อไปในภายภาคหน้าเนี่ยมันก็อาจจะมีอัปเดตย่อยนะ แต่การอัปเดตเหล่านี้ถูกกำหนดให้อยู่ภายใต้เวอร์ชัน สี่ เท่านั้นครับ ซึ่งรองรับภาษา C Sharp เวอร์ชันเจ็ด ตัวภาษา C Sharp เองเนี่ยก็จะมีอัปเดตย่อยๆครับ อาจจะเป็น patch แก้ไขอัปเดตเล็กๆน้อยๆอะไรพวกนี้ครับ ทั้งหมดนี้เลยนะครับ จะถูกกำหนดให้อยู่ภายใต้ C Sharp เวอร์ชันเจ็ด ครับ เมื่อเราเข้าสู่ยุคของ .NET Core เนี่ยครับ ใน .NET Core สาม เนี่ยจะถูกกำหนดไว้ตายตัวเลยนะครับว่ารองรับเวอร์ชัน C Sharp แปด เป็นต้นไปครับ หมายความว่านับจากนี้เนี่ยเรามีเส้นแบ่งคั่นไว้ สอง ช่วงนะครับ ยุคเดิมซึ่งเราไม่สนใจแล้วก็คือ C Sharp เวอร์ชันเจ็ด รันบน .NET Framework อันนี้เราไม่เอาแล้วนะ เข้ามาสู่ยุคใหม่ครับ C Sharp เวอร์ชันแปด ขึ้นไปรันบน .NET Core ครับ เพื่อก้าวสู่ยุคของ .NET ห้า ครับ สำหรับท่านที่ต้องการติดต่อสอบถามปัญหาหรือให้ข้อแนะนำสามารถติดต่อผมได้ สี่ ช่องทางนะครับ ที่ Facebook เนี่ยมี สอง ช่องทางก็คือแฟนเพจแล้วก็กลุ่มครับ ชื่อว่า Thaivb dot net ครับ ส่วน YouTube เนี่ยก็มีช่อง Thaivb dot net ครับ ที่ Blockdit ก็มีเพจที่ชื่อว่า Thaivb dot net เช่นกันครับ